สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านใดที่มองหาเพชรน้ำร้อยอยู่ดูวงนี้นะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 25,500 บาท น้ำหนักชั่งรวม 2.11 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 75.68% ไซส์แหวน 50 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตรงกลางนะคะ เม็ดยอดเม็ดละ 30 ตังค์ 1 เม็ด ด้านข้างนะคะที่ประดับอยู่ขวาและซ้าย 2 เม็ดนั้น 10 ตังค์ 2 เม็ดรวม 10 ตังค์เป็นเม็ดละ 5 ตังค์นะคะ แล้วก็ที่ก้านนะคะ ที่ก้าน 6 เม็ด 6 ตังค์ก็ตกเม็ดละ 1 ตังค์ค่ะ ชิ้นนี้มาพร้อมกับใบ cer GIA นะคะ มาพร้อมกับใบ cer GIA คุณจะเห็นว่า cutting แบบโอ้โหสุดติ่งสุดนี่อะไรเห็นไหม เลิศมากนะคะ cutting สวยมากเลย สวย cutting คมมากๆ เดี๋ยวเรามาดูใบ cer กัน ตอนนี้เรามาดูแหวนกันก่อน ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้ว ใส่ดูหน่อย ไซส์แหวน 50ปึ๊บ สวยงามมากๆเลย ต่อมาเรามาดูใบ cer ค่ะ เรามาดูใบ cer กัน เป็นใบ cer นะคะ มีเลขต่างๆ ตามนี้เลย จึ๊บ น้ำร้อยค่ะ เห็นนะคะ D color ขนาด 30 ตังค์ very very small 2 จุดที่ว่าเขาเจอตำหนิ แล้วก็ excellent นะคะ นี่ โอเค ใบพร้อมใบ cer จาก GIA เล่มเล็กนะคะ สวยงามมากๆเลย น้ำร้อยค่ะ ท่านใดที่มองหาเพชรน้ำร้อยราคาเล็กๆนะคะ ทักได้เลยค่ะไพลินค่ะ ชิ้นนี้เป็นพลอยเก่านะคะ แล้วก็ชิ้นงานเหล่านี้ไม่มีผลิตใหม่ค่ะ และท่านใดที่มองหาพลอยโบราณ ดูชิ้นนี้ได้เลยราคาดีมาก 7,500 บาท 4.66 กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะที่เป็นปาหะพิเศษนะคะ พิเศษตรงไหนมีทองคำอยู่ถึง 25.81% เลยทีเดียว มีทองคำอยู่เยอะนะคะ ปกติเนี่ยจะมีทองคำอยู่น้อยกว่านี้ค่ะ ปาหะโดยทั่วไปนะคะ ไซส์แหวน 54 เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ ไซส์เนี่ยถ้าเกิดใหญ่ไปก็แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้เลยค่ะ คุณดูความสวยของไพลินนะคะ น้ำสวยเลยค่ะ น้ำสวยๆเลย ตัวเรือนอะไรต่างๆใหม่กริบเหมือนคุณย้อนยุคนั่ง Time Machine นะคะ ย้อนกาลเวลาไปร้านเพชร 40-50 ปีก่อนที่บ้านหม้อเลยค่ะ งานเหล่านี้ไม่มีผลิตใหม่นะ สวยงามเก่าเก็บ พลอยไฟดีสีเข้มทรงพลัง ไซส์ 54 เล็กไปใหญ่ไป ถ้าเล็กไปก็ไปขยายที่ดีโอสยามชั้น 3 ถ้าใหญ่ไปแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ สนใจพลอยสวยๆ พลอยดีๆ พลอยโบราณ ทักได้เลยค่ะ นี้เป็นอะไหล่ของ สร้อยประหล่ำ ท่านใดที่ต้องการสร้อย ประหล่ำนะคะ แต่ยังหาไม่ได้ ลองดูใส่แบบเป็น จี้ประหล่ำแบบเดียวไปก่อน อย่างนี้ก็เท่ดีใส่กับเขาเรียกโชกเกอร์หรือไหมนะคะ ไหมสีดำ เชือกไหมสีดำร้อยเข้าไปในนี้นะคะ ดูเท่ดูขลังดูแบบไทยไทยโบราณไทยแท้อะค่ะ เลือดไทยเข้มข้นอะ ชิ้นนี้ 8,900 บาท 2.05 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 71.87% ค่ะ อะไหล่แบบนี้หายากนะ อะไหล่ประหลำแบบนี้หายากค่ะ ไม่ค่อยเจอนะคะ ประดับไปด้วยเพชรซีกแท้รองซับจะเป็นงานรองซับทั้งหมดค่ะ ความยาวของแท่งประหลำนี้ 2.5 เซนค่ะ แล้วก็นี่คือ ปล้องของเขานะคะ สวยงามมากๆเลย ความหมายของประหล่ำก็เปรียบเสมือนกับโคมไฟค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากโคมไฟจีนโบราณนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ท่านใดสนใจชิ้นนี้ ทักได้เลยค่ะ ต่างหูดอกไม้ตุ้งติ้งชิ้นนี้ 15,900 บาท น้ำหนักชั่งรวม 3.06 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 74.88% นะคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 1 ตัง 48 เม็ด รวมเป็น 48 ตังโดยประมาณน้ำโดยประมาณ 9697 ค่ะ น่ารักนะคะ แล้วก็เรามาดูกันใกล้ๆค่ะ หน้าตาคล้ายงานแบรนด์เลยนะคะ 1 เซนกว่าๆสำหรับดอกไม้ค่ะ ความยาวค่ะ ความยาวจะ 3 เซนนะคะ น่ารัก ด้านหลัง เขาเก็บงานดีนะ งานละเอียดเลยค่ะ เก็บงานดีงานละเอียดคุณดู การขัดชิ้นงานนะคะ สวยงาม เนี่ย เห็นไหมคะ ด้านหลังอะไรต่างๆเนี่ยเขาขัดงานดีมาก น่าจะเป็นงานที่ เขาเรียกแบบงาน luxury หน่อยนะคะ มีตอก 750 ด้วยค่ะ มีตอก 750 นะคะ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ใส่ง่ายใส่สะดวกถอดง่ายด้วยค่ะ คุณไม่ต้องเล็งว่าจะต้องเข้ารูด้านหลังอะไรเงี้ย แค่ให้ตรงกันแบบนี้แล้วก็ตึ๊กเนี่ยเป็นล็อกแบบรุ่นใหม่ สวยหวาน คล้ายๆสัญลักษณ์ Chanel นะคะ คล้ายๆสัญลักษณ์ Chanel เป็นกุหลาบแบบนี้ คุณผู้หญิงที่ชอบความ luxury นะคะ ถือกระเป๋า Chanel ใส่เนี่ย เดินไปเข้าช็อป Chanel ซื้อ cosmetic Chanel อะไรใส่แบบนี้ไปนะ ดูดี ห่วงไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่คิดว่าใส่ได้ทุกใบหูนะคะ เพราะว่าข้างในก็ประมาณ 9 มิล 1 เซน ไม่มีใครจะหูใหญ่ไปกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวจะลองใส่ในหูเทียมให้ดูนะคะ กับหูเทียมแล้วก็จะอยู่หน้าตาลักษณะประมาณนี้นะคะ ความยาวเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ทำให้ใบหน้าเราดูเรียวยาวขึ้นนะ หวานแหววเลยค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลยนะคะ สร้อยคออิตาลี มีตอกอิตาลีพร้อมกับจี้เพชรนะคะ ชิ้นนี้ 14,800 บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.58 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 74.93% ความยาวสร้อยนะคะ 16.5 นิ้ว ถ้ารวมจี้ก็เป็น 18 นิ้วนะคะ น้ำหนัก 3.58 กรัม 14,800 บาทนะว่าสุดคุ้มแล้วนะ เพราะตอนนี้ทองก็ขึ้นไปเยอะเลย เพราะว่ามีสงครามต่างประเทศอะไรเนี่ย มีผลกระทบเยอะ ทองขึ้นไปเยอะแล้วอันนี้ 3.58 โอ้โห และมีเพชรด้วยนะคะนะว่าคุ้มมากๆเลยกับสร้อยคออิตาลีด้วยค่ะ มีตอกอิตาลีเรียบร้อยค่ะ และเพชรสวย เพชรสวย นี่ เห็นไหมคะ เพชรนะคะ เม็ดละประมาณ 5 ตังค่ะ 5 เม็ดรวมเป็น 25 ตังค่ะ เม็ดละประมาณ 5 ตัง สวยๆ วิบวับแวววาว น้ำด้วยประมาณ 9697 สร้อยเป็นสร้อยคอทองขาวไร้รอยต่อไร้รอยขาด คุ้มนะคะ เหมือนได้เพชรฟรีไปบางส่วนอะ อิตาลีค่ะ 750 ค่ะ มีตอกตรงนี้ มีตอกตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเรามาเช็คค่ะ ล็อกดีทุกอย่าง ท่านใดที่มองหางานทองขาวขาวๆอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นทองคำนะ แล้วก็เพชรสวยๆแบบนี้เลยพร้อมจี้พร้อมสร้อยนะคะ สุดคุ้ม 3.58 กรัม แล้วมีเพชรถึง 25 ตังค์โดยประมาณเนี่ยโอ้โหนะว่าไม่รู้จะคุ้มอย่างไรแล้วนะ นี่ค่ะ เวลาใส่ก็อยู่ประมาณนี้ต้นคอสวยๆเลย ท่านใดชอบชิ้นไหนวันนี้ 5 รายการนะคะ ชอบรายการไหนก็โทรมาได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ หรือจะส่งข้อความก็ได้นะคะ แอดไลน์ไม่เป็นก็บอกให้เราทำให้ได้ค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีจ้า